สวัสดีครับผมปอนชาวไร่ วันนี้เราจะเข้าไปที่ไร่สับปะรดกันนะครับทุกคน โอ้โหตาย เฮ้ยรถมันไม่ใช่เล็กๆนะเว้ยเฮ้ยแต่ก็ไปได้เลยนะ ไป นี่ก็เพิ่งทำความสะอาดเสร็จได้สักพักหนึ่งโอ้โห ข้างๆนี่จะเป็นสับปะรดนะครับผม ครับ แล้วแม่พื้นที่นี้ก็จะเป็นแต่สับปะรดนะครับผมต้นสับปะรดทั้งหลาย ที่เจริญเติบโตอย่างสวยงาม โอ้โหตาย โอ้ my gosh มันจะตกอะไรปานนั้น ย้ำว่า เป็นยังไงเป็นกัน รถฉัน อ๋อ สกปรกแล้วสินะ ข้างซ้ายนี่จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ของใครไม่ทราบ โอเคไประวังระวัง เดี๋ยวจม โอ้โหนั่นไงหายนะของเรา โอ้โห ดูด จู